สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เหลืออีกหนึ่งงานคู่เบลล่าเวียร์ บอยวันบันเทิงพิธีกรบันเทิงชื่อดังได้ออกมาเผยในมุมของไทม์ไลน์การเลิกกันของคนเก่ากับคนใหม่ของหนุ่มเวียร์ว่า ทั้งคู่นั้นเลิกกันสักพักแล้วก่อนจะออกมาบอกมาเลิกกัน เนื่องจากยังมีงานคู่ที่ยังต้องออกร่วมกัน ซึ่งในขณะนี้สินค้าหนึ่งตัวที่เวียร์ได้หมดสัญญาไปแล้วเหลือเพียงเบลล่าที่เป็นพรีเซนเตอร์หลักเพียงคนเดียว อย่างไรก็ตามเรื่องงานคู่ก็มีวงในออกมาบอกว่าเวียร์และเบลล่ายังเหลืองานพรีเซนเตอร์คู่ที่จะต้องออกอีเวนต์ด้วยกันอีกหนึ่งงาน นั่นก็คือจักรยานยนต์ยี่ห้อดัง ซึ่งการเจอกันครั้งนี้จะเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรก หลังเวียร์ประกาศแต่งงานฟ้าแลบโดยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไป ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ